สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเขตคลองสานนะครับซอยสะพานยาวช่างนาคนะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่ในบ้านของ คุณปู่แล้วอายุ 70 แล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งอาการป่วยนะครับ เนื่องจากว่าล้มนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะติดเตียงแล้วนะ
ครับผม
ตอนนี้แล้วก็จะมามอบแพมเพิร์สนะครับ เนื่องจากเป็นความจำเป็นนะครับที่ต้องใช้ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับหลานนะครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกของคุณหลานนะครับ รู้สึกไงครับที่วันนี้ได้มารับมอบแพมเพิร์สกับเราครับ
เดี๋ยวเข้ามาที
ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชมรมค่ะ2 ล้อนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ที่ยังดูแลช่วยเหลือผู้ยากไร้อะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม
ที่ไม่ได้ทอดทิ้งผู้ยากไร้
อ่า ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้ประสานงานนะครับภาษาสะพานบุญครับ
อ่ะ นี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเอกชัยนะครับ
คุณเอกชัยครับ
เป็นผู้ประสานงานเป็น ให้มาให้คุณปู่นี้ ก็ขอบคุณชมรมสองล้อใจบุญนะครับ ที่ให้โอกาสมาตลอดครับผม
ครับเรียนท่านผอ.ครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่น้องท่านใดที่อยู่ในเขตคลองสานธนบุรีจอมทองครับต้องการโลงเตียงวีลแชร์แพมเพิร์สและของใช้สำหรับผู้ป่วยนะครับแล้วก็เด็กอ่อนครับติดต่อเราได้เลยครับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับทำแล้วก็พูดพูดแล้วก็ทำครับ
ครับก็เป็นคำพูดครับจากพวกเราครับชมรมสองเลือดบุญเรื่องผู้ยากไร้นะครับและนะครับผู้ประสานงานคุณเอกชัยแล้วก็นะครับหลานสาวครับผู้ดูแลคุณลุงนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับทางชมรมครับมีอยากจะบอกครับว่าครับอุปกรณ์ครับการแพทย์สิ่งใดที่ไม่ใช้แล้วนะครับให้ inbox มาครับที่ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ครับเรามีเจ้าหน้าที่ครับไปคอยรับเพื่อมาซ่อมบำรุงครับและนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ครับกับที่ แก่ที่ผู้ต้องการใช้เราก็ขอฝากด้วยครับส่วนเสื้อของช่างชมรมนะครับที่คุณท็อปใส่อยู่นะครับยังพอมีเหลืออยู่ครับเป็นรุ่นสุดท้ายเหลืออยู่ไม่กี่ไซส์แล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเสื้อทุกตัวครับ350 บาทเงินของท่านครับมาช่วยเหลือพี่น้องนะครับเพื่อนำไปสู่อุปกรณ์การแพทย์นะครับรายได้ทั้งหมดครับเรานำให้แก่ทางชมรมครับซึ่งอุปกรณ์การแพทย์ดูแลพี่น้องนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับพวกเรานะครับชมรม200ใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้แล้วก็เป็นเคสที่2ของวันนี้ครับก็ขอให้คุณลุงมีสุขภาพที่ดีแล้วต้องขอขอบคุณนะครับพี่เอกชัยและพี่สาวด้วยนะครับที่ดูแลคุณลุงและพี่เอกชัยเป็นผู้ประสานงานครับพวกเราคงต้องมีความหวังนะครับจะทำความดีอย่างนี้ต่อไปครับในเขตธนบุรีคลองสานและจอมทองครับวันนี้เดี๋ยวพวกเราขอกราบลาไปก่อนน่าจะอยู่ตรงนี้อีกกี่เคสอีกหลายเคสอยู่นะครับเดี๋ยวเรากราบลาไปก่อนนะครับมีโอกาสครับพบกันครับสวัสดีครับผมทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปด้วยครับ